เป็นเรื่องของหนังใหม่สัปดาห์นี้ก็เข้ามา สี่ เรื่องนะครับ เรื่องแรกของสัปดาห์นี้ครับหนึ่งในผู้เข้าชิงออสการ์หนัง Animation ยอดเยี่ยมนะครับ The Red Turtle นะครับ เป็นการร่วมมือระหว่างสตูดิโอจิบลิกับคนทำหนังบริษัทสร้างหนังที่ฝรั่งเศสแต่คนทำ Animation เป็นคนอังกฤษนะฮะ เรื่องราวคือสตูดิโอจิบลิเนี่ยคุณมิยาสกิหัวหน้าสตูดิโอจิบลิเนี่ยไปดู Animation สั้นๆเรื่องนึงแล้วชอบมาก เลยปรึกษากับเพื่อนที่อยู่ที่ฝรั่งเศสไปบริษัทว่าเฮ้ยถ้าถ้าจะสตูดิโอ สตูดิโอจิบลิเนี่ยอยากจะสร้างอะไรสักเรื่องเนี่ยที่เป็นตัวเองไม่ได้ทำเองแล้วให้ produce เฉยๆนะหรือเป็นแบบอำนวยการสร้างเฉยๆคงเป็นคนนี้ อีบริษัทที่ฝรั่งเศสเองก็ออกไปตามหาคนคนนี้ครับว่าเฮ้ยขอมาทำหน่อยมาทำได้ไหมตอนแรกไอไอชาวอังกฤษคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ทำไม่ทำผมทำสั้นผมทำยาวๆไม่เป็นแต่พอได้ยินว่าเฮ้ยเป็นสตูดิโอจิบลิขอมา produce ให้นะบอกทำทำเลยนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นหนังเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่า Red Turtle ผมไปดูมาแล้วเมื่อวานนะฮะต้องบอกว่าดูยากประมาณหนึ่งเลยดูยากเลยเพราะว่ามันเป็นหนังเงียบไม่ใช่หนังเงียบสิหนังมันไม่มี dialogue เลยครับมันมีเสียง ambient เสียงภูเขาเสียงสายลมเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงคลื่นมีดนตรีประกอบครับแต่สิ่งที่ขาดหายไปคือ dialogue เพราะฉะนั้นทั้งเรื่องมันจะถูกถ่ายทอดด้วย เอ่อเขาเรียกว่าไงเนี่ยภาษากายของตัวละครสีหน้าแววตามันมันอิงอยู่ตรงนั้นแล้วก็เสียงลมเสียงฟ้าร้องมันอิงอยู่กับดนตรีประกอบสกอร์ค่อนข้างหนักนะซึ่งถ้าคุณคิดว่าจะไปดูแบบ Your Name ดูแบบ Animation Disney คือบอกตรงๆว่าดูยากกว่านั้นนะครับต้องตั้งสติกันนิดนึงเลยนะฮะ โอเคต่อไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็ The Founder อ่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ผู้ทำให้แฟรนไชส์ McDonald's เนี่ยใหญ่กระจายทั่วโลกทั่วประเทศแล้วทำให้แฟรนไชส์ยืนยาวถึงทุกวันนี้นะครับหนังกำกับโดยผู้กำกับของ Bright Side ผู้กำกับเอ่อ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งอะไรนะผม Saving มิสเตอร์ Banks นะครับซึ่งผมชอบ Saving มิสเตอร์ Banks มากดูกี่ทีก็ร้องไห้นะครับมาคราวนี้เขาก็มากำกับเรื่องนี้แถมได้ไมเคิลคีตันเป็นพระเอกนะครับเอ่อส่วนตัวแล้วบอกตรงเลยว่าหนังค่อนข้างจะธรรมดามากสำหรับผมไม่ได้มีอะไรพิเศษสามารถดูรีวิวได้ในช่องนะทำลงไปแล้วนะครับก็คะแนนเมื่อกี้ผมลืมบอกความวิจารณ์ของไอ้นี่ไปนะประมาณเก้าสิบสองนะฟังดูแปดสิบเอ็ดก็ถือว่าสูงมากนะครับ อ่ะมาที่ Founder นะครับ Founder นี่แปดสิบสองนะฮะก็ถือว่าสูงนะคะแนนเฉลี่ยเจ็ดเต็มสิบนะฮะจากหนึ่งร้อยสามสิบโหวตนะครับตอนแรกเหมือนจะบิวเป็นออสการ์แต่ว่าเหมือนกับว่าจะแป๊กทั้งหมดฝั่งคนดูก็ชอบพอๆกัน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแนนเฉลี่ย สามจุดแปด เต็มห้าคนโหวต หนึ่งหมื่นหกพัน คนอย่างที่ผมบอกหนังไม่ได้เลวร้ายแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ต่อไปนะฮะ Resident Evil นะครับไม่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าภาคที่ไหนแล้วแต่เขาบอกว่านี่คือภาคจบนะฮะในชื่อว่า Final Chapter ก็ คำวิจารณ์ออกมาก็บางคนบอกชอบมากคือมันแอคชั่นอย่างที่เราคาดหวังก็คือมันเป็น Resident Evil แบบที่เป็น Resident Evil ธรรมดาทั่วไปนะไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มงอกเงยขึ้นมาไม่ใช่ดีพิเศษไม่ได้แย่พิเศษก็ถ้าใครเป็นแฟนและยังอยากดูอะไรแบบเดิมๆอยู่แล้วก็ก็คงไม่ผิดหวังนะฮะสำหรับ Resident Evil เอ่อ The Final Chapter นะครับแล้วก็สุดท้ายหนังของแฟนต้องเป็นแฟนเขาเรียกไงอ่ะแฟนเฉินหลงเท่านั้นละมั้งสำหรับ Kung Fu Yoga นะครับโยคะนะหนังที่เหมือนกับว่าร่วมทุนสร้างระหว่างอินเดียกับจีนนะออกมาเป็นหนังเรื่องนี้นะฮะก็ คำวิจารณ์ที่ผมได้ยินมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะเหมือนกับหนังเฉินหลงเรื่องหลังก็ไม่ค่อยดีอะไรมากก็ถ้าคุณชอบเฉินหลงจริงๆแล้วอยากดูจริงผมคิดว่าดูคงไม่เสียหายอะไรนะแต่ถ้าใครคิดว่าจะไปดูหนังแอคชั่นสนุกๆแล้วก็ผมว่าน่าจะยากนะครับ
ดูอะไรแบบ
โอเคนะฮะต่อไปนะ